ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและก็ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสู่ทุกคนนะครับเด้อ <laughs> อีกแล้วพี่น้องอีกแล้วสามสิบสองรอบง่ายแล้วพี่น้องเอ้ย ง่ายอยู่นี่สามรอบสี่รอบแต่พี่น้องเอ้ยเนี่ย กำลังสิรับสินอนไม่ได้พ่อได้รับไปนอนครับนี่ครับ ง่ายอีกแล้วพี่น้องง่ายอีกแล้ว <laughs> พอดี ให้หันหน้ามาทางพี่ได้บัดนี้พี่น้องได้บัดนี้ โอ้ย กำลังหลับแซ่บๆหัวหน้าขี่รถเข้ามาทางทีมงานป่าช่วยว่าอย่าฮะ ปกติจะหันหน้าออกไปทางทางบัดนี้ครับ ไม่ได้จะหันหน้ามาทางไม้นะเป็นน้องบัดนี้หันหน้าเขาดวงเขาป้าบัดนี้ โอ้ยของแข็งหลายเลยพี่น้องสงสารลุงตู่เด้ครับดี มามาพี่น้องผู้ใดว่ามาขนของซอยนะครับ <laughs> สามรอบนะครับพี่ พี่กระใจ โอ้ดีอยู่เนาะ มันมีของอย่างไรพี่กระใจนี่ ของลุงตู่แล้วของหลายง่ายเลยครับนี่สองรอบสามรอบเลยนะ
ย้ายไปโน่น
ได้ฟังนู้นบ้าน โอ้ยงานเขาอีกแล้วครับ ง่ายได้ง่ายดีแท้เหมือนนี้นะ
มีเอ่อ ซีบิกไหม
มีมีครับอยู่ข้างล่างครับ
ล่างไหน
นี่นี่
ล่างนี่เหรอ
ครับครับ
พูดไหนเหรอลูกกูเอ้ย
เห็นไหม สีเหลือง ครับ
ซีบิกหนึ่งน้ำเปล่าหนึ่งนะ
ครับครับครับ โอเคโอเค
ใส่น้ำเปล่าเจ้า
เยอะอะไรครับข้างล่างกันเลยนี่ทางนี้นะครับ
โอ้ หาน้ำกินก่อนนะคร
จัดัไปจัดไปเลยครับ
บ อ่า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ย
ย้ายแล้วครับ
ย้ายแล้วจะได้นั่นอีกจะบ่เนาะบัดนี้เนาะเกิดยังขึ้นอีกบัดนี้ <laughs> พื้นที่มันสิได้อยู่ปายุทธคือรับปากเพิ่นไว้สิเนาะบัดนี้ มันจะตั้งเวทีได้อยู่บ่คือเครียดแต่ได้ทางนั้นนะครับ ครับตามมาเบิ่งพี่น้องตามมาเบิ่งครับ ทีมงานเวทีก็ว่ากำลังสิตั้งดีแต่ยังบ่ได้ตั้งเวทีครับนี่ เป็นบุญอย่างหนึ่งนี่ดิกำลังว่าสิขับรถว่าสิตั้งเวทีบัด หัวหน้าทางทีมงานเพิ่นบัดขี่รถเข้ามาย่อยๆๆมา เอาไหมเอาไหมว่าซั่นเด้ กลับทางหันหน้าไหมว่าซั่นเออโอ้ย ก็ได้ตั้งเวทีลงแต่เขาสิจมยังไงอย่างว่านี่ครับ <laughs> มันจะมีพื้นที่บ่ล่ะบัดนี้ครับ แม่ค้าแม่ขายก็ดียังบ่ทันลงครับจอดเตียงซับลาบอยู่ครับพี่น้อง อืม ลมก็พัดเย็นวีวีอยู่เนี่ยโอ้ยลืมเบิ่งนาฬิกาเนาะจักโมงเลยจักโมงแล้วครับเนี่ยมีนาฬิกาเบิ่งบ่ครับ
เจ็ดโมงนะครับ
ประมาณห้าโมงกว่าบ่ครับโอ้กำลังสิพากันนอนหลับแซ่บๆครับฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าอ้วนเดี๋ยวจอดก่อนมาสั่นป้าอ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาจะพาป้าจะพาพูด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 เขาใส่ตั้งคือเก่าครับจอดสะก้อนจอดสะก้อนเคลียร์กันก่อนครับ <laughs> อันนี้ยังบอกยากนะนี่ป่าอ้วนไม่ได้สันนะครับนักมวยเก่าครับสิเว้าหลายไม่ได้คือมวยอย่างเดียว <laughs> เออ
ไปร่อนตั้งก้อนอย่างเดียว
เออเอาไอ้ปลายุบไปเคลียร์ดีๆด้วยมันตั้งในมาแข้งแคบได้ฟังนี่นี่
คนมาเนาะมี
เนาะ
เอฟซีสาวน้อยอีกหลายอยู่
ยังว่าเลยว่าดามันเฮ็ดยังนะครับขายยังนะครับ
ขายไอ้แมลงทอด
ขายแมลงทอดป่ะครับปกติเมียนเขามาตั้งเขาตั้งตั้งมาทางไหนสินะ
เขาก็ตั้งขนาดไป
เคยเคยมีหมอลำมาตั้งยังเป็นบ่ครับ
อ่าบิ๊กซี่นี่มันเพิ่งสร้างเสร็จครับ
แต่ว่าเคยเคยมีเขามาตั้งยังเป็นบ่
อ่ามือว่านนี่บอนมีครับมีสาวน้อยนี่แหละครั้งแรก
เธอแรกบ่ครับเป็นยังมันคือบ่ให้ขึ้นเดินหมองนั้นนั่นนะครับ
ตรงโน้นน่าจะเป็นลานจอดรถเพิ่นครับเราเป็นคนละเจ้าของเพิ่นเช่าเช่าแค่จอดรถ
อ๋อ โอ้เอาเอาให้เพิ่นเคลียร์มันก่อนนะครับเนาะ
ครับลองถามเบิ่งเพิ่นเพิ่นเคลียร์เบิ่งก่อน
ง่ายสองสามรอบเลยของแห้งหลาย
ผมว่าคันได้ลานลานบนน่ะสวยเลยแหละ
<laughs> นางว่ากว้าง
จุคน จุคนนี่หมื่นห้านี่บ่เต็มเลย
ครับ
งามเลยแหละได้ลาน
กาว่าคนสิมาหลายบ่มื้อแลงนี่
หลาย เอฟ ซี สาวน้อยบ่ต้องห่วง
ทางทางนี้เขาบ่อั่นโควิดโควิดบ่ครับ
ตอนนี้ยังทันได้มีข่าวครับ
อ๋อใครใครใครอยู่เนาะครับเนาะ
เพราะว่าทางทางนี้เขากาดเขาดีแน่
อ๋อ
เพราะโรงงานมันหลายเวลาเวลาเขาโรงงานเขาหยังจั่งซี้ safety อยู่โรงงานเขาก็ตรวจสอบจั่งซี้นะกาดกาดดี
โอ้ อ้าวสาธุอย่าให้ได้ย้ายใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยขี้คร้านขนของครับ <laughs> เอาขอบคุณหลายครับอ้ายครับซื้อว่าจังนะครับ
ครับ อ่าลุยครับร้านสตาร์แมลงทอด
มาจากไอ้มาจากจังหวัดใดอยู่จังหวัดนี้บ่ครับ
ครับบ้านอยู่นี่แหละ
โอ้สุดยอดสุดยอดขายดีขายดีครับแรกนะครับ
ครับสาธุครับ
<laughs> อ้าวว่าจากไหนคุณนายกุ้งเฮ็ดว่าจากไหนล่ะ
ป๋าช่วยผมรอแป๊บหนึ่ง
<laughs>
อันนี้คำสั่งเด็ดขาดแล้วรอแป๊บหนึ่ง
เออฮัน
กำลังมาแล้วครับ
มาทางนี้แห้งเครียดแต่มาทางนี้เลย
อันนี้มาคือเคลียร์แล้วครับ มานี่คือเคลียร์แล้ว
เออ
ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม สวัสดีครับพายุสวัสดีครับรถสัญญาณครับผม
ของ
ตั้งเวทีได้บอกอ่ะ
โอ้ยจอดครับลมพัดปี
กำลังรอ
นะครับว่าเขาเสียงกันอหย่างครับเนี่ยอันวืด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 เสียงลมนะพี่น้อง <laughs> เอ เอาเพิ่นว่าปลาช่วยกำลังมาเคลียร์ให้ครับจะจังไดจังว่ากันครับตอนนี้ปลาช่วยกำลังเดินทางมาอยู่ซั่นครับ เอา ถ้าเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง ภาวนาจะให้ได้ย้ายเด้อคันได้ย้ายโอ้ย กังสักขยาครับนี่ เพื่อสิหาหม่องลงได้ครัวก็ ย้ายสี่สี่หม่องในครัวครับพี่น้อง ของลุงตู่นี่ก็สามหม่องครับแต่ว่า ลงลงกันทางนี้แหละแต่ว่าย้ายหม่องไปหม่องมานะเดี๋ยวรถสิจอดฝั่งนี้รถจอดฝั่งนั้นนะครับ กว่าสิลงตัวได้นะครับ พอลงตัวแล้วสิมาให้ครับฟังอีกโอ้ย เอา มื้อนี้ก็ ห้าโมงกว่าแล้วพี่น้อง ตั้งเวทีก็คันบอกตำแหน่งท่านก็น่าจะสูสีอยู่ดอกสี่โมงห้าโมงก็น่าสิแล้วครับ เพิ่นว่าใจเย็นเดี๋ยวมาช่วยกำลังมาซั่นครับพี่น้องเอ้าใจเย็นก็ใจเย็น เดี๋ยว ใจเย็นว่าซั่นปลาช่วยกำลังมาว่าซั่นเด้ตัดสินใจให้ว่าซั่นเด้ โอ้ยใจไปใจมาดูแล้วเนาะป๋าเนาะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้สั่นเลยครับนี่ <laughs> เบื่อแล้วหนีเมื่อบ้านก็ได้ เว้าหลายบ่ได้นะครับทั้งมวยเก่าเลยครับนี่ <laughs> ว่าไงครับพระเอกครับ มีเงินทอนบ่ล่ะบัดนี้ ยี่สิบห้าทอนยี่สิบห้าเนาะ
นั่นล่ะข้อยก็เลยว่า อั่น อั่น มันบอกว่ามัน
ครับ เอาอะไรคุณนายกุ้ง
บอกว่า อือ บอกว่า อ่า
เดี๋ยวหาปลาช่วยจะนั่งครับพี่น้อง
รีบบอกรีบบอกตรงๆเลยนะว่า
ไปหยอกไปหยอกนิดนึงเดี๋ยวจะนั่งครับ ไปของชนะครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวไปเซลกันคุณนายหนุ่ยเล่นจังหน่อยกันครับ ฮะเดี๋ยวปลาช่วยกำลังมาเคลียร์ให้มาซะเลย <laughs> เก็บของไม่ใช่นุ้ยเก็บของด่วนไม่ใช่นุ้ยเก็บของด่วนง่ายมองหันหน้าฟังพี่ปะเนี่ย
ไปใหญ่ไปใหญ่มาก
ไม่ใช่บุญไปใช่ไม่ใช่บุญนะ
เขาคุยชั่วก่อน
นะ
เขาคุยชั่วก่อน
ว่าหน้าตาคุณคุณเคยเห็นอยู่ใส่อย่างนั้น
หน้ามีหกครับ
น่าเป็นยังนี่ครับพระเอกหมอลำบ่
บัวครับ เป็นเฮ็ดเบิ่งระบบให้เพิ่น
อันที่ว่าลื้อๆเวทีเมื่อเช้านี่บ่ แม่นบ่
บ่แม่นครับบ่แม่นครับ
วงไหนจะลื้อเวทีเมื่อเช้านี่ครับ
บ่เข้าใจครับ
ที่เห็นตั้งอยู่ข้างหน้าเนาะ โอ้ขันจะย้ายสมมติเอางานข่าวไปได้นี่กลับไปกลับมาหลายรอบเลยเนี่ย ลงครัวรู้สึกว่าจะสี่รอบหรอไม่นุ่ย
อ่านี่เรา
หารอบนี่บอกว่า <laughs> เอาเอาถามมาช่วยจังหน่อยครับ เซลไม่ใช่บุญไหมมันจังคือแล้วไปใส่แล้วไม่ใช่บุญนะ คุณนายบุญ คุณนายบุญวสอง คุณนายบุญ ย้ายครัวด่วนย้ายครัวด่วน <laughs> โอ้จากนาทีแล้วพี่น้องเนี่ยโอ้คือมืดผมไม่เห็นไม่เห็นมัน เขาผมผมจะครับ โอ้ย เอาต้องล่มรุ่นนี้ต้องเล่นวาวครับพี่น้องเอาวาวมาแลนนะครับเนี่ย สิบนาทีแล้วโอ้ย ก็เลยไม่ได้หู้นะว่าจะเอาจังไหนเนาะ เพื่อปลาช่วยสิมากก็สิเป็นชั่วโมงนี่จังสิครับเอา สำหรับคลิปนี้ก็ ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับเด้อต้องเข้าไปเบิ่งกันไล่สดต่อครับพอยุทธ ว่าสิไปท่าไหนส่งไหนครับสำหรับคลิปนี้กับลุงตู่ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนิดก่อนครับสิบนาทีกว่าแล้วครับท้ายหลายก็บ่ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็มันโหลดยากนะครับถึงท้ายหลายนะครับ สิบเจ็ด สิบแปดนาทียี่สิบนาทีขึ้นไปเนี่ยโหลดเป็นสามชั่วโมงก็บ่ได้ครับ อ้าว โอเคนะครับเนาะขอบคุณหลายนะครับเด้อที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมครับ เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็คือเก่าครับพี่น้อง อย่าอยู่ซื่อๆนะครับเด้อซอยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ลงตู้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปนะครับเด้อความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปสุขุสุขคนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ